ในเรื่อง เอ่อ การเทียบผลงาน เก้า กองจีนแนะนำนะคะ วันนี้เรามาคุยถึง ห้า บลจ.เลยนะคะ น้องเช็ค
ครับ
ที่เราเอามาเทียบให้ดู แล้วก็ เอ่อ เราจะมาเรียงตามผลตอบแทนที่ดีที่สุดในรอบ หก เดือนว่าในรอบ หก เดือนที่ผ่านมาเนี่ย กองไหนทำผลงานได้ดีสุดนะคะ อันนี้เราไม่ได้เชียร์ว่ากองที่ทำผลงานได้ดีสุดคือกองที่ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าจริงๆ เอาเข้าจริงจีนมันมีตลาดกว้างแล้วก็ตลาดที่ใหญ่มากๆ แล้วการฟื้นตัวก็เกิดขึ้นไม่พร้อมกัน อย่างที่เราทราบว่า เอ่อ การฟื้นตัวของ H share กับ A share มันก็จะมี เอ่อ เหตุผลของการฟื้นตัวที่แตกต่างกัน เพราะว่าถ้าในเรื่องของ H share ก็จะมีในเรื่องของ เอ่อ ความขัดแย้งระหว่างประเทศ ในเรื่องของนโยบายการกำกับดูแลของรัฐบาลที่ทำให้หุ้นเหล่านี้เนี่ยมันตกไปเยอะนะคะ ในขณะที่หุ้น A share ก็ได้รับผลกระทบ มากๆเลยจากการที่ประเทศจีนปิดเมือง แล้วก็ใช้นโยบายที่เข้มงวด ดังนั้นเนี่ย เอ่อ ต้องเรียกว่าทั้งสองตลาดเนี่ยได้รับผลกระทบในรูปแบบที่แตกต่างกัน แต่ได้รับผลกระทบทั้งคู่ ทีนี้เวลามัน เอ่อ pick up ขึ้นมาหรือว่า เอ่อ โตขึ้นมาเนี่ย มันก็เลยขึ้นมาไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับว่าบาง บางอันที่มันลงแรงมันก็ขึ้นแรงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อย่างเช่นกอง China Opportunity เนี่ยที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายการกำกับดูแลของรัฐบาล จากนโยบาย เอ่อ ในเรื่องของความขัดแย้งต่างๆ ที่มีการคว่ำบาตรกันไปคว่ำบาตรกันมา ตอบโต้ทางการค้ากันเนี่ย กองนี้พอ เอ่อ ข่าวมันซาซาไปกองก็จะขึ้นมาได้ดีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็อันนี้แหละค่ะที่ เอ่อ เรามาดูรายละเอียดกันนะคะว่า เอ่อ เรามาดูกองก่อนดีกว่านะน้องเช็คเนาะว่า ห้า บลจ.เนี่ยเขาเลือกกองไหน เพราะว่า เอ่อ จริงๆแล้ว ในแต่ละบลจ.มีกองแนะนำบางกองนี่มี ยี่สิบ มี ยี่สิบ กองเลยนะคะ ยี่สิบสามสิบ กองเลยนะคะ ในหนึ่งบลจ.
ครับ
เนี่ยค่ะ แต่เวลาเขาเอามาแนะนำเราเนี่ยแสดงว่าทีมกลยุทธ์ข้างในของบลจ.เนี่ย เขามีการเฟ้นหาแล้วไงคะ ใช่ไหมคะ เขามีการเฟ้น
ครับ
เขามีการคัดเลือกแล้ว เขาถึงได้ เอ่อ เอามาคุยกับเราในวันนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมาดูกันนะคะ อ่ะ ไล่ไปก่อน ดูเอาชื่อกองก่อนดีไหมคะ น้องเช็ค ว่าเอากองไหนมาก่อน
ครับ
ค่ะ
ครับ กองแรกนะครับก็คือกองของ
ค่ะ
Asset Plus ครับ เอ เอส พี Evo China นะครับ นโยบายของกองทุนนี้นะครับก็คือเป็นหุ้น All China ครับ ครอบคลุมทั้ง A Share H Share แล้วก็ เอ ดี อาร์ ด้วยนะครับ ส่วนกองที่สองนะครับไล่ลงมานะครับก็คือ Principal ซี เอช คิว นะครับ ก็คือ Master Fund เนี่ยก็คือเป็นของ Schroder International Select Fund All China เหมือนกันนะครับ นโยบายก็คือ All China นะครับ ครอบคลุมทั้ง B Share H Share แล้วก็ A Share ครับ ไล่ลงมาอีกกองหนึ่งนะครับ ก็คือ เอส ซี บี A Share ครับ Master Fund ก็คือเป็น Schroder เหมือนกันนะครับ แล้วก็นโยบายก็คือลงทุนในหุ้นจีน A Share ครับ กองนี้ได้ Morningstar ห้า ดาวด้วยนะครับ กองถัดไปนะครับก็คือเป็นกองของ ที เอ็ม บี ซี โอ เอฟ ครับ Master Fund ก็คือของ ยู บี เอส นะครับ นโยบายเนี่ยก็คือลงทุนในหุ้นจีน Offshore เช่น H Share Red Chip และก็ เอ ดี อาร์ เอส ครับ กองถัดมานะครับก็คือกองของ Principal ซี เอช Tech นะครับ ก็คือเป็นกองของ iShare ฮั่งเส็ง Tech นะครับ เป็นกอง อี ที เอฟ นะครับ แล้วก็นโยบายเนี่ยก็ลงทุนในหุ้นจีน A Share นะครับ ส่วนกองถัดไปนะครับก็คือ เค ที A Share นะครับ Master Fund ก็คือ Alliance Global Investor Fund นะครับ นโยบายก็คือลงทุนในหุ้นจีน A Share เหมือนกันนะครับ แต่ว่ากองนี้เนี่ยก็คือจะมีการกระจายการลงทุนค่อนข้างสูงครับ กองถัดไปนะครับก็คือกอง ที เอ็ม บี Eastspring China A นะครับ Master Fund ก็คือ ยู บี เอส China A นะครับ นโยบายก็คือลงทุนในหุ้นจีน A Share นะครับ กองนี้ก็จะมีการ High Conviction มากกว่า เค ที A Share นะครับ ส่วนกองถัดไปนะครับก็คือ เอส ซี บี ซี เอช อี คิว นะครับ Master Fund ก็คือ Investec All China นะครับ นโยบายการลงทุนก็คือลงทุนใน All China ครับ ครอบคลุม A Share H Share และก็ เอ ดี อาร์ ครับ กองสุดท้ายครับก็คือ เค ที A Share ครับ Master Fund ก็คือ BlackRock China Fund นะครับ นโยบายก็คือลงทุนในหุ้นจีน All Share ครอบคลุม A Share H Share และ เอ ดี อาร์ ครับ นี่ก็เป็น เก้า กองจีนนะครับ
ก็ถ้า
จาก ห้า บลจ.ครับ
ยาวเยอะเลยเนาะ นี่ขนาดเขาคัดมาแล้วนะ
ครับ
<chuckles> แล้วถ้าเขาไม่คัดมาเนี่ย
ครับ
เราจะไหวไหม <chuckles> เราจะเลือกไหวไหม ก็คือ แล้ว แล้วเท่าที่เราเห็นจากลูกค้านี่ก็คือ เวลาเรา เวลาเราเลือกเราก็เลือกตามที่เขาเชียร์ในตอนที่เขาขายตอนนั้นน่ะเนาะ ช่วงนั้น
ครับ
แต่ทีนี้ในช่วงนี้เนี่ย ถ้าเราไม่ได้อัปเดตเนี่ย เท่ากับว่าพอร์ตเรานี้มีประมาณ สามสิบ กองได้นะ <chuckles> ไปลองไปดูได้แต่ละคน
ครับ
เพราะว่าถ้าเราไปซื้อ ยิ่งเราไปซื้อตอนที่เขา ไอ พี โอ อ่ะ เขาก็บอกว่าดีดีดี แล้วเขาก็เลือกเลือกเลือกมาให้ มันก็จะมีเต็มไปหมดเลย ส่วนใหญ่แต่ข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะคะว่า เอ่อ ในตอนนี้บลจ.เลือก เอ่อ กองที่เป็น Active Fund ทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นข้อสังเกตอันแรก อันที่สองก็คือบลจ.หลายๆบลจ.ก็จะกระจาย เน้นกระจาย ไม่ได้ฟันธงว่าจะไปชอบ A share หรือ S share นะคะ คือหลายๆบลจ.ก็ให้ไปเน้น A share ด้วยซ้ำนะคะ อันนี้เป็น เป็นข้อสังเกตอันที่สองนะคะ เอ่อ แต่ถามว่าถ้ามันมี มันไม่ใช่ร้อยกองเหมือนที่เราเห็นในตลาด แต่ถ้าถึงแม้มันมีเก้ากองเนี่ย แล้วเราจะเลือกยังไงให้มันถูกใจหรือว่าถูกสถานที่ถูกเวลา แล้วทำผลงานให้ดีที่ดีให้กับเรา ก็คำแนะนำของเราก็คือกองถ้ามันเยอะอย่างนี้เนี่ย เราต้องเลือกผู้จัดการกองทุนก่อนว่าเราชอบสไตล์ไหนนะคะ เพราะว่าเราเลือกหนึ่งเลือกตลาด สองเลือกผู้จัดการกองทุน ทีนี้คำว่าเลือกตลาดก็คือเราจะเอา
ครับ
A share H share หรือว่าจะเอา All share ซึ่งมันก็มีอยู่สาม สามส่วนนะคะ เอ่อ ทำไมต้องเลือกตลาด เพราะว่า All share เนี่ยมันก็คือทั้งสองตลาดใช่ไหมคะ ก็คือ
ครับ
ครอบคลุมจีนทั้งหมด ใครคิดว่าอยากจะซื้อกองเดียวแล้วได้ทุก ทุกอย่าง ทุกสิ่งอันก็ต้องเลือก A share แต่ถ้าใครที่ชอบ
All share ใช่ไหมครับ
เอ่อ All share แต่ถ้าใครชอบการบริโภคในประเทศก็ต้อง
ครับ
A share แล้วล่ะ ใช่ไหม
ครับ
คนที่ชอบการบริโภคในประเทศเนี่ยกลัวเรื่องความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐนั่นเอง กลัวนู่นนี่นั่นที่แบบเดี๋ยวมีการคว่ำบาตรเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องนู่นนี่นั่นที่เกิดขึ้นอีกอะไรเงี้ย คราวที่แล้วก็มีปีนี้ก็มี เดี๋ยวมาการมีการแบนเหมือนแบนรัสเซียหรือเปล่าอะไรเงี้ย หรือว่ามีเรื่องใหม่มาทะเลาะกันอะไรเงี้ย หลัง หลังจากเรื่องชิปก็มีมาแล้ว เอ่อ ไปตัดภาษีเขาก็ไปหักภาษีเขามาแล้ว จะเอาเขาออกจากตลาดหลักทรัพย์อะไรอย่างนี้เป็นต้นอะไรเงี้ย มันก็คือความวุ่นวายที่ขัดแย้งกันไม่จบไม่สิ้น
ครับ
ถ้า ถ้าใครไม่ชอบแบบนั้นก็ต้องมาเลือก A share ทีนี้ A share มันก็จะเป็นในประเทศเป็นหลักนะคะ แล้วก็ส่วนคนที่ไม่ได้กังวลหรอกว่ามันจะขัดแย้งไม่ขัดแย้งแต่มองความเป็น เอ่อ สากลของบริษัทที่ทำธุรกิจข้ามประเทศ เป็นธุรกิจ global firm ของจีนที่ขยายธุรกิจไปทั่วโลก แล้วก็ไปจดทะเบียนต่างประเทศ อันนี้ก็จะต้องเลือก H share นะคะ H share ก็จะเป็นบริษัทใหญ่ๆ Alibaba Tencent เหมยถวนนะคะ มีผิงอันด้วยนู่นนี่นั่น ซึ่งบริษัทเหล่านี้ก็เป็นบริษัทใหญ่ๆเลยนะคะ เอ่อ อีกหน่อย บี วาย ดี จะอยู่ตรงไหน เรา เราต้องมาดูอีกทีนะ ถ้า บี วาย ดี ช่วงนี้อาจจะอยู่ A share ก็ ก็ต้องดูว่าการจดทะเบียนส่วนใหญ่เนี่ย หลายๆบริษัทเขาก็จะจดใน ในทั้งสองตลาด ทั้ง A share และ H share เพราะฉะนั้นชื่อ ชื่อ A share H share บางอันอาจจะซ้ำกันได้ แต่มันไม่ได้ซ้ำกันเยอะ เพราะว่าคำว่า A share มันเน้นใน ในประเทศอยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นตัวอุตสาหกรรมในประเทศเขามัน มันอาจจะเป็นภาคการผลิตเยอะขึ้น แล้วก็เป็นภาคบริโภคนะคะ ที่เขาไปเน้น หรือว่าบาง บางบลจ.ก็จะเน้นกลุ่ม การแพทย์ กลุ่มเทคโนโลยีที่โฟกัสในเรื่อง เอ่อ ในประเทศ หรือว่าเป็นกลุ่มอย่างพวก อี วี รถยนต์ไฟฟ้า อย่างเงี้ยเป็นต้น คือเป็นกลุ่มเทคโนโลยีที่ เอ่อ เน้นบริษัทในประเทศของเขา หรือว่าเป็นพวกพลังงานทางเลือกนะคะ
ครับ
อันนี้แหละก็คือเราอะ พิจารณาความชอบของเราก่อน ว่าเราชอบตลาดไหน อันนี้เอาความชอบของเราเป็นที่ตั้งได้เลย ไม่มีถูกไม่มีผิด เพราะว่าคน คนเรามันชอบไม่เหมือนกัน แล้วก็กลัวไม่เหมือนกัน
ครับ
เราจะบอกให้เขาไม่กลัว มันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้อง ต้อง identify เอ่อ ความชอบและความกลัวของเราให้ชัดเจน แล้วก็เลือกตลาดให้ถูกกับความชอบของเราแค่นั้นแหละ ทีนี้พอสมมุติว่า อ่า ถ้าเรา เราชอบ A share เราก็มาเอากอง A share มาที่ แล้วมาถาม ถามก็ได้ ถามนี่แหละ ว่ากอง A share เอ่อ
ครับ
ที่ไหนเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะอธิบายรายละเอียดอีกขั้นหนึ่ง แล้วก็ถ้าใครชอบ H share ก็มาถามเราว่าใครเน้น
ครับ
H share ดียังไงมาถามเรา ก็ใครชอบ อ่า A ก็เอามาถาม เอาคำถามมาถามเราว่า A share ที่ไหนเป็นยังไง เพราะว่ามันมีเรื่องที่ต้องบอกหลายเรื่องนะเองเนาะ อธิบายวันเดียวไม่จบ
ครับ
ค่ะ เพราะว่า
<chuckles> ครับ
เอ่อ ถ้าเป็นง่ายๆก็แบ่งเป็นค่ายแล้วกัน เอ่อ เอ่อ เกณฑ์ที่สาม ก็ที่เราแนะนำก็คือ พอเรา เอ่อ เลือกตลาดได้แล้ว เราก็มาเลือกฟันผู้จัดการกองทุน ทีนี้ผู้จัดการกองทุนเนี่ย มันก็มีอยู่แค่ไม่กี่ค่าย แค่นั้นแหละ อย่างวันนี้ที่พี่ดีมาฟังก็ ยู บี เอส ไง ที่เล่าให้ฟังอ่ะ
ครับ
ยู บี เอส เขาก็เชี่ยวชาญเรื่องหุ้นจีน เขาก็จะเก่ง อ่ะ ก็เป็นค่ายหนึ่งที่เราพิจารณา เอ่อ ค่ายที่สอง เราเคยคุยกับ เอ่อ ทาง เอส ซี บี เขาก็จะชอบ Schroder เนาะ Schroder Asset Management เอ่อ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเจ้าที่สองละ ที่เป็นบลจ.ที่มาเป็นแคนดิเดตกัน อ่ะ เจ้าที่สามเป็น Allianz Allianz ก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งที่เก่งเรื่องกองจีน นั้นลูกค้าที่อยู่กับบัวหลวงอยู่ที่กรุงไทยจะได้ยินกองจีนของ Allianz บ่อยมาก แต่ลูกรู้ด้วยซ้ำว่า
ครับ
Allianz เนี่ยเก่งกว่า Schroder หรือเก่งกว่า ยู บี เอส เรื่องไหน เอ่อเก่ง
ครับ
เอ่อ นโยบายการลงทุนต่างกันยังไง สไตล์การลงทุนต่างกันยังไง เรา เราอาจจะไม่มีเวลามานั่งฟัง ให้คนขายมาเล่าให้ฟังด้วยซ้ำ คนขายอาจจะไม่ได้บอกเราด้วยซ้ำว่า ว่า Allianz เก่งยังไง รู้แต่ว่าพอเราเดินเข้าไป เราอยากจะซื้อกองจีน เขาก็เอายกกองนี้มาให้เราซื้อเลย เนี่ย อันนี้คือปัญหาของคนซื้อ
ครับ
ที่เวลาอยากจะซื้อกองจีนแล้วแบบคนขายก็ไม่ได้บอก แล้วก็ยกมาให้เลย จับยัดใส่มือ ต้องเรียกว่า
ครับ
จับยัดเรา จับยัดใส่มือกลับบ้าน อ่ะ เราจะมาตั้งหลักแบบนี้เราก็เลือกจอประมาณอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีอยู่ BlackRock ก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งเนาะ ที่ทำกองจีน แล้วไหนจะมี เจ พี Morgan อีกอะไรอย่างนี้เป็นต้นน้องเช็คมันก็
<chuckles> ครับ
มันก็มีหลายเจ้า แต่ทุกทุกเจ้าเนี่ย ก็อย่างที่เราพูดหลายครั้งอ่ะมันไม่ใช่หลับตาปาเป้าเนาะ เพราะว่าแต่ละเจ้าเขาก็จะมีวิธีการบริหาร จัดการที่ต่างกัน แล้วก็ มีนโยบายต่างกัน แล้วก็ทีมงานแน่นอนคนละทีม งั้นเราอย่าไปเหมาทั้งเข่งว่า เอ้ย ซื้อๆไปเหอะ เดี๋ยวมันก็ดีเองอย่างนี้ไม่ได้
ครับ
อ่า งั้นสุดท้ายเราพอเรามาเลือกเสร็จ เราก็ต้องดูว่าเขามีนโยบายยังไง แต่ผลลัพธ์ของเรื่องผลตอบแทนเนี่ย มันก็เป็นเรื่องสุดท้ายที่เราจะเห็นแต่
ครับ ครับ
ผลตอบแทนที่เราเห็นในวันนี้กับผลตอบแทนใน สามถึงหก เดือนข้างหน้า หรือว่า หกถึงสิบสอง เดือนข้างหน้า มันก็ไม่ได้เป็นตัวชี้วัดว่ากองที่ดีที่สุดในวันนี้ คือกองที่ดีที่สุดใน หกถึงสิบสอง เดือนข้างหน้า เพราะว่าสุดท้ายเวลาเราเลือกกองเราต้องดู
ครับ
เราต้องดูเรื่องหนึ่งนโยบาย สอง เอ่อ วิธีการบริหารเขาแตกต่างกันยังไง วิธีการเลือกหุ้นเขาเลือกหุ้นกี่ตัว แล้วเขามองระยะสั้นระยะกลางระยะยาวยังไง เพราะฉะนั้นเราจะเอาผลตอบแทนมาวัดความเก่งเขาในตอนนี้มันไม่ได้ เวลาจะวัดเขาเราก็ถ้าเราลงระยะยาว สามถึงห้า ปี พี่ก็มองว่าเราคงต้องให้เวลา ที่จะวัดเขาว่าเก่งไม่เก่งเนี่ย ก็คงต้องให้เวลาขนาดนั้นน่ะ เอ่อ แต่ แต่สิ่งที่ ความเหมือนกันของทุกที่ในตอนนี้คือบลจ.มองว่าเขาเป็นบริษัทที่มีศักยภาพ เอาอย่างนี้แล้วกัน เขาถึงได้คัดมาขายให้เรา แต่ถามว่าพอเอามาอยู่บนลู่วิ่งแล้วจะแข่งกันแล้วเนี่ย ใครจะเข่งกว่าใครเนี่ย เวลาเป็นเครื่องตัดสินนะน้องเชคเนาะ
ครับ
เออ วันนี้เราก็เลยมาคุยกันในวันนี้แหละ เพื่อที่ว่าอีกสามเดือนหกเดือน อีกหกถึงสองเดือน เราก็มาวัดซ้ำได้ แล้วเราก็จะเห็นว่า
ครับ
บนลู่วิ่งเนี่ย ใครวิ่งนำ ใครวิ่งตาม ใครอยู่โหล่ ใครอยู่ลังท้าย
ครับ
เอาอย่างนี้แล้วกัน แต่ถามว่าการเลือกวันนี้เราก็จะคงจะต้องใช้ความรอบคอบการเลือกของเราให้ดีแค่นั้นแหละ
ครับ
แต่มันก็ไม่ได้เป็นการการันตีว่าเวลาเราเลือกแล้วเราจะได้ สิ่งที่ดีที่สุดในทุกระยะเวลา <laughs> จะบอกอย่างนั้น
ครับ
เพราะว่าเราไปดูผลงานน้องเช็คเอาผลงาน
ครับ ลองมาดูผลงาน ครับของเก้ากองนี้กันนะครับ
ใช่เราก็จะเห็นว่า กองที่ดีที่สุด ในรอบหกเดือน กับกองที่ดีที่สุดในรอบตั้งแต่ต้นปี หนึ่งเดือนสามเดือน มันก็ไม่เหมือนกันเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นการที่จะเราจะบอกว่าใครดีใครไม่ดีเนี่ย มันต้องดูในระยะเวลาที่เหมาะสม อ่า เอางี้ เอา ถ้า ถ้าเรามีกติกาที่ชัดเจนแล้วการเลือกของเรามันก็น่าจะดีขึ้นนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างของตารางนี้เนี่ย เราเอาผลตอบแทนที่ดีที่สุดในรอบหกเดือน ซึ่งการวัดตรงนี้จริงๆแล้วมันท้าทายมากเลยนะ เพราะว่า หนึ่งคือตลาดมันปิดมาสามปี แล้วก็ปัญหาความขัดแย้งมันหนักหนาสาหัสมาก เวลาจะเราจะมาวัดในเหตุการณ์ที่มันไม่ค่อยปกติอย่างเงี้ย มันก็คือมีความผันผวนรุนแรงนั่นเองที่เราจะบอกนั้นตัวเลขมันก็เลยออกมาแบบนั้นนะคะ ก็ผลงานเป็นยังไงบ้างคะ เอาฟันธงไปเลยว่าใครดีที่สุดและใครแย่ที่สุดค่ะน้องเช็ค ต่างกันเยอะเลยเนาะ
ครับ ต่างกันเยอะเลยครับ ก็ดีที่สุดนะครับจะเป็นของ ที เอ็ม บี ซี แอล เอฟ นะครับ หก เดือนนะครับ ได้ผลตอบแทน ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้เป็นข้อมูลณวันที่ สอง พฤษภานะครับ ส่วนกองที่ให้ผลตอบแทน
นี่เป็น H-share นะ เช็คเดี๋ยวเราอธิบายไปด้วยลูกค้าจะได้รู้ว่าเป็นกองประเภทไหนเนาะ
ครับ ครับ
เออ เป็น H-share ของ
ครับ
ยู บี เอส เนาะ ค่ะ
ครับ ครับ ส่วนกองที่ให้ผลตอบแทนแย่ที่สุดนะครับ ต่างกันเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็คือ เอ เอส พี Evo China ครับ หก เดือนนะครับ ลบ สามจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ กองนี้ก็คือเป็นกอง All Share นะครับ ที่ลงทุนใน
All Share
A Share ด้วย H Share ด้วยครับ
ค่ะ เอากองอันดับสองที่ทำผลงานอันดับสองเมื่อกี้อันดับแรก ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า ก็คือ China Opportunity ของยูบี
ครับ
เอส อันดับที่สอง เค ที China อันนี้ของ Allianz นะคะ ได้ สิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ อันที่สามก็เป็น A Share เหมือนกันนะคะ เป็นของ ยู บี เอส นะคะ อยู่ที่ Eastspring นะคะ สิบหกจุดหนึ่งสอง แสดงว่า เอ่อ หุ้นที่ขึ้นมาได้ดีใน หก เดือนที่ผ่านมาก็จะเป็น เอ่อ หุ้น H Share ที่ขึ้นมาโด่งสุดเลยเนาะ แล้วก็หุ้น A Share ก็ขึ้นมาใกล้เคียงกัน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นค่าย Allianz หรือว่า หรือว่าจะเป็นค่ายของ ยู บี เอส ก็ขึ้นมาใกล้เคียงกันอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ Principal ซี เอช Tech ก็คือกอง Tech นั่นเองนะคะ อันเนี้ยมันจะลงในหุ้น Tech สองกอง เป็น อี ที เอฟ สองกองนะคะ ก็คือ Tech ขนาดใหญ่กองหนึ่ง แล้วก็เป็น เอ่อ Tech ของ All Star Market อีกครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นกองนี้ก็จะเป็น เอ่อ แนว Tech ล้วนๆเลยนะคะ ก็เนื่องจากมันลงไปแรง มันก็เลยขึ้นมาแรงนะคะ ขึ้นมา สิบห้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ มี Principal C เอ่อ Q อันนี้จริงๆมันก็คือกอง เอ่อ All Share เป็น เป็นลักษณะ All Share ของ Schroder Asset Management นะคะ เป็นของ Schroder นั่นเอง ก็เป็น All Share ขึ้นมา สิบจุดเก้าเก้า แล้วก็มี เอ่อ ซี เอส บี ซี เอช อี คิว นะคะ ก็เป็นกองเดียวกันเลย เป็น Fund เป็น Fund Manager เจ้าเดียวกันเลย เอ่อ แล้วก็เป็นกอง ซี เอช อี คิว นะคะ China Equity อันนี้ได้ สิบสามแปด ซี เอช อี คิว นี่ เอ่อ เป็นกองประเภท เป็น เป็นกองประเภท All Share นะคะ ของ Schroder นะคะ ค่ะ ก็ เอ่อ แล้วก็อีกกองหนึ่งก็คือ เอส ซี บี A Share เราสังเกตเห็นไหมคะ A Share นี่ก็ขึ้นไม่เท่ากันเนาะ ปรากฏว่าของกรุงไทยกับของ
ครับ
เอ่อ Eastspring ขึ้นเยอะกว่าในรอบ หก เดือนนะคะ แต่ของ เอส ซี บี อันเนี้ยบริหารโดย Schroder Asset Management เนี่ยขึ้นมาแค่ เจ็ดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มี เค ที เค ที A Share นะคะ ขึ้นมาแค่ หนึ่ง จุดหกศูนย์ นะคะ ค่ะ ก็นี่แหละค่ะ มันก็ขึ้นมาไม่เท่ากันเนาะ เค ที China A กับ เค ที A Share น้องเช็คอธิบายลูกค้าอีกนิดนึงว่าต่างกัน คนบริหารต่างกันยังไง ชื่อมันคล้ายกันมากเลยค่ะ
ครับ ครับ เคที
เคที China
A Share นะครับจะเป็นของ
กับ ค่ะ
ครับ เค ที A Share จะเป็นของ Allianz ครับ Global Investor Fund นะครับ ก็คือลงทุนใน A Share แต่ว่า เค ที China A นะครับ ก็คือ Master Fund จะเป็น BlackRock China Fund นะครับ นโยบายก็คือลงทุนในหุ้น All Share ครับ ครอบคลุมทั้ง A Share H Share แล้วก็ เอ ดี อาร์ ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่
เค ที China อย่างเดียวครับ
ย
ไม่ใช่ China A ขออภัยครับ
ค่ะ มันชื่อ เค ที เค ที China เนาะ ใช่
ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็น เค ที เอ่อ เค ที A Share นะคะ คือมันก็อ่านกันแล้วก็เป็นของ BlackRock เป็น All Share นี่เป็นของ BlackRock ใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าเป็น A Share เนี่ยเป็นของ
ครับ
เอ่อ เป็น เป็นของ Allianz
ของ Allianz ครับ
ใช่ มันก็จะงงๆกันประมาณนี้นะคะ
ครับ
เวลาเราซื้อกอง แล้วก็ของ Asset Plus เนี่ยเขามีแค่กองเดียวก็คือ Evo China อันนี้ก็คือเป็น All Share นะคะ ก็เป็นอีกนโยบายหนึ่งค่ะ จริงๆ เอ่อ ทาง Asset Plus ก็มีหลายกอง แต่ก็หยิบกองนี้มาแนะนำให้นักลงทุนค่ะ ก็ทั้งหมดก็คงจะชัดเจนมากขึ้นนะคะว่า เอ่อ บลจ.ไหนเชียร์หุ้นจีนอะไร เวลานักลงทุน เอ่อ มีหุ้นจีนอยู่เต็มพอร์ตเนี่ย ลองไปดูนะคะว่า เอ่อ หุ้นจีนของเราตลาดไหน แล้วก็เน้นหุ้นอะไร
ครับ
แล้วก็ใครเป็นผู้จัดการกองทุนนะคะ ผู้จัดการกองทุนก็ดูในสองคือผู้จัดการกองทุนฝั่งที่เป็นคนไทย กับผู้จัดการกองทุนที่เป็น เอ่อ ต่างประเทศนะคะ คือกองต่างประเทศเป็นกองอะไร ก็ทั้งหมดก็หวังว่าจะครอบคลุมกองแนะนำของ ห้า บลจ.นะ นะคะ
ครับ
ก็เรา เราไม่ได้มีเวลาที่จะลงรายละเอียดแต่ที่แต่ละกองให้นักลงทุนได้ทราบแล้ว นักลงทุนก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแต่ละกอง หรือว่าถ้าอยากจะเอาพอร์ตของกองจีน ไม่ว่าจะเป็นพอร์ตกองธรรมดาหรือกอง อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ย จะเอามาปรึกษาเรานะคะ จะเป็นกองไหนก็ได้ที่นักลงทุนถืออยู่ เราเชื่อว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่เหมาะสมในการที่จะปรับพอร์ตนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ปรับช่วงเราไปตอนที่เขาลดดอกเบี้ยเนี่ย <laughs> เราจะเห็นสถิติแล้วเหมือนกันนะ หุ้นมันก็จะเริ่มโซซัสโซเซแล้วช่วงนั้นนะค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันอาจจะมีการ sell on fact เกิดขึ้นไหม <laughs> น้องเช ตอนนี้มันก็
ครับ
มันก็คือเป็นโอกาสในการซื้อโอกาสในการปรับพอร์ต ที่เหมาะสมเพื่อที่จะรับ ข่าวดีในอีกหกเดือนข้างหน้าเอาอย่างนี้นะคะว่าจังหวะนี้ก็น่าจะเป็นจังหวะที่ดีค่ะแล้วก็ถ้าเราไปรอให้เหตุการณ์มันโปร่งมันโล่งมันเคลียร์เนี่ยถึงตอนนั้นราคาหุ้นอาจจะมีความชัดเจนมากขึ้นแล้วเราอาจจะต้องไปซื้อของแพง นะคะก็อันนั้นก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ควรทำในตอนนี้มากกว่าค่ะ
ครับ เราก็ดูแลจัดพอร์ตให้เป็นรายบุคคลนะครับสำหรับเป้าหมายของแต่ละคนเนี่ยที่ไม่เหมือนกันนะครับ เราก็จะปรับพอร์ตให้ตรงกับเป้าหมายแต่ละบุคคลด้วยนะครับ แล้วก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือว่าแอดไลน์มาที่ แอท Wealth Republic นะครับ แล้วก็กลับมาพบกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่องทางผ่าน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ที่ Wealth Republic นะครับ แล้วก็ทาง Wealth Republic นะครับ ก็มีความสะดวกครับ คือมาที่เดียวเนี่ยสามารถลงทุนได้ หลากหลายที่นะครับ เพราะว่าเราเป็นตัวกลางครับ คำแนะนำของเราก็จะเป็นกลางนะครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับบลจไหนบลจหนึ่งครับ เราก็มีความเชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์นะครับ มากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ มีความปลอดภัยครับ เราได้ license นะครับ จากกระทรวงการคลัง และก็ดูแลกำกับโดยกลตครับ แล้วก็เวลาเราดูรายงานนะครับ